สามสอง
หนึ่งหมดเวลา
หนึ่งพอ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 
กล้องนี้ก็สวย
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับมะเสงลงนวมนะครับผมมิสเตอร์เสง
มีแต่เสงมีแต่เสง
อันนี้อยู่กับพี่พี่ชื่ออะไรพี่ พี่ฮัททับทิมกรอบครับผม
จัดไปยกแล้วยังไม่พอ ขอเพิ่ม
พี่ฮัท พี่พี่ฮัททับทิมกรอบจากยิม PYG ครับผม โอเคขวามือครับ
โอ้
นนนี่รักแมวจากทีมไม่ได้ไฟ อยากมีเพื่อนเป็นมนุษย์ครับ
เขาเขาได้ออกจากภูเขามาแล้ว
โอเคครับตามมาทีครับผมมาชมดูว่าโอ้ยคู่นี้น่าดูมาก
น่าดูมาก
ชก
เฮ้ยกินทับทิมเขายังมาต่อยเขาอีกอ่ะ โอ้ได้ไงวะ
เขาให้แดกครับ
โอ้
นี่มึงให้เขาแดกหมัดเหรอ
ว่าเขาแจกมาทิ้งทั้งหมัดเราอะดิ
ใจมึงทำด้วยอะไรวะ
สมัครเล่นทั้งคู่ครับสไตล์คิวบันกับโซเวียตครับสไตล์ครับผมโอ้ย
โอ้ย
ก็เก็บกดมานานนะฮะสมกับฉายามหาเก็บกดก็ไปข้อมือหักมา
ไอ้คาเนียน
โอ้
เพราะหนักนะ
สไตล์คิวบันกับสไตล์โซเวียตครับสมัครเล่นทั้งคู่อุ้ย
อืมเดี๋ยวคว้าถึงนะนนระยะดีกว่า จังหวะก็ดีกว่าคว้าไม่ถึง มือมวยนนท์ก็ฝ่ายคุมระยะนะฮะ
อยู่ที่จังหวะครับคู่นี้ถ้าทำไม่ได้หนักทั้งคู่นะผมบอกเลย
ตอนนี้นนท์ก็คุมระยะอยู่
พี่เขาก็หนัก
เป็นฝ่ายได้เปรียบนะ พอค้าทับทิมก็คอยหาเลี้ยงจังหวะไปนะฮะ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย สวย โอ้ย โอ้ยแลกกันแลกกัน
แย่
อุ้ย โอ้ย โอ้ย โคตรมัน
ชีวิตขอแยกแล้วครับหมดเวลา
โอ้ย มัน
ไปแล้ว
มันจริง มันจริงวะโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเบา
นนท์อย่ามั่ว
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
สิบเก้าแปด
เจ็ดชีวิต
เจ็ด หกห้าสี สามสอง
หนึ่งหมดเวลา
หนึ่งพอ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 โอ้ยโอ้ยด้วยกันด้วยกันสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โคตรเดือดพี่พี่มาทางไหนเนี่ยพี่กับวัยรุ่นเหนือเนี่ยก็
สุดยอดครับสุดยอด
ฝากร้านทีมก่อนนะใครอยากเป็นคนตีนพี่นะบอกเลยเดือด
พี่เขาให้แดกครับพี่บอกคุณให้เขาแดกหมัด
นี่นะครับสองคนโอเคครับ
แต่พี่เขาแจกเหมือนกัน
โอเคน้ำใจนักกีฬากู้ครับสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวยเลยพี่อันนี้สวยเลย เดือดเลย